โรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน เป็นโรงเรียนจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เดิมชื่อ โรงเรียนบ้านแซว เปิดทำการสอนก่อนใช้พระราชบัญญัติการศึกษา และได้เปิดทำการสอนภายใต้ พระราชบัญญัติประถมศึกษา สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ในระยะแรกได้สร้างอาคารเรียนด้วยเสาไม้แก่น ฝาเป็นไม้ไผ่ พื้นติดดิน ปูด้วยไม้ฟาก หลังคามุงด้วยหญ้าคา จัดทำโต๊ะเก้าอี้ ม้านั่งสำหรับนักเรียนและกระดานดำ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ถ่ายโอนสถานศึกษาให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลบ้านแซว เทศบาลตำบลบ้านแซว ให้ความสำคัญการศึกษาเป็นลำดับแรก และจัดสรรงบประมาณสนับสนุนด้านการจัดการศึกษา เพราะการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเยาวชนในท้องถิ่นให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ โดยทีมผู้บริหารปัจจุบันประกอบด้วย นางแสงทอง ปูป้อ นายกเทศมนตรีตำบลบ้านแซว นายกฤษดา ทิวาคำ รองนายกเทศมนตรีคนที่หนึ่ง นางวรัชยา แซ่ลี รองนายกเทศมนตรีคนที่สอง นายประสงค์ ตุ้ยสุวรรณ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบ้านแซว นายสุพจน์ แซ่จ๋าว เลขานุการ นายกเทศมนตรี โรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซว ตั้งอยู่เลขที่ สี่หกสาม หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเชียงแสน ไปทางทิศตะวันออกของอำเภอระยะทาง สิบ กิโลเมตร เปิดการศึกษาระดับชั้นประถมวัยถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนมีเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ สามสิบสี่ ตารางวา มีอาคารเรียน สาม อาคาร พื้นที่เขตบริการของสถานศึกษา มีทั้งหมด สิบห้า หมู่บ้าน แบ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ เก้า ชนเผ่า บุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน แยกเป็นพนักงานครู สิบเอ็ด คน พนักงานจ้าง เจ็ด คน บุคลากรสนับสนุนการสอน ห้า คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสิบเก้า คน แยกเป็นระดับปฐมวัย แปดสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน แบ่งเป็น สิบสอง ห้องเรียน การบริหารโรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซว ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน และมีการกระจายอำนาจด้วยหลักการบริหารโรงเรียน ตามระดับการศึกษา สาม ระดับ ได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับช่วงชั้นที่หนึ่ง และระดับช่วงชั้นที่สอง ทั้งนี้การบริหารจัดการโรงเรียนอยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ ที่กำหนดร่วมกันที่ว่าภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซว เป็นแหล่งเรียนรู้ ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ นักเรียนมีคุณธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตระหนักในคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพแข็งแรง มีความรู้และทักษะตามเกณฑ์มาตรฐาน จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกัน โรงเรียนได้นำมาเป็นหลักในการดำเนินการบริหารงาน สี่ ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายวิชาการ จัดการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการดำเนินชีวิตมาใช้ในการพัฒนานักเรียน สอง ฝ่ายการเงิน โรงเรียนมีการจัดทำแผนกลยุทธ์การจัดสรรงบประมาณ เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสมการเสนอของงบประมาณ ตลอดจนการจัดสรรงบประมาณโดยยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบติดตามการใช้เงินและผลงาน การระดมทรัพยากร ส่งเสริมและสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษา สาม ฝ่ายบุคลากร โรงเรียนส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ทักษะและเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนจัดการบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม จากการทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านแซว ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซว มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น การเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเทศบาลเมืองตาก จังหวัดตาก ได้รับเหรียญทองในการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาไทย ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก รางวัลเหรียญเงิน สี่ เหรียญ ได้จากการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ป สี่ ถึง หก การแข่งขันตอบปัญหาคุณธรรมจริยธรรม ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก การวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก และการแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก และรางวัลการเข้าร่วม การคัดลายมือระดับชั้น ป สี่ ถึง หก โดยโรงเรียนเทศบาลตำบลบ้านแซวได้ส่งตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคเหนือทุกปี เพื่อแสดงศักยภาพของนักเรียนที่เป็นตัวแทน และกิจกรรมการแสดงออกด้านวัฒนธรรมอย่างสวยงาม การฟ้อนในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานทางราชการอื่น จนเป็นที่ยอมรับ สามารถสร้างชื่อเสียง และความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียน